สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ เอาสิบล่างมาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับสิบล่างก็น่าน่าลุ้นเลยนะครับ น่าลุ้นนะครับก็มาแรงนะครับสิบล่างสูตรนี้นะครับ ถ้าท่านไหนได้ติดตามก็น่าจะพอเห็นนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ลองมาดูครับสิบล่างนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับมาเป็นหลักสิบนะครับ ก็สถิติเขาทั้งหมดทั้งมวลก็ เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดก็จะหลุดไปงวดหนึ่งนะครับเจ็ดงวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าอยู่หลักหน่วย งวดหนึ่งนะครับ ก็ลองมาดูครับสถิติเขานะครับก็เริ่มเข้าตั้งแต่งวดแรกนะครับ ก็ เข้าตั้งแต่งวดแรกก็ตามสูตรก็จะได้ศูนย์ สาม ห้านะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะได้ศูนย์ สาม ห้าผลก็ออกอยู่ที่ห้า เก้านะครับ เลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชม ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้ เจ็ดศูนย์สองนะครับได้เจ็ดศูนย์สอง ผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับ งวดนี้จะมาเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม ผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับก็ มาเบิ้ลก็ เข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับแต่ผมก็จะมาวางไว้เป็นหลักสิบให้นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่สองนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ ที่ได้กดติดตามก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เข้ามาติดตามกันนะครับ มาลุ้นครับถัดมานะครับถัดมาก็จะได้ศูนย์ สาม ห้านะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้ศูนย์ สาม ห้า ผลลัพธ์งวดนี้ก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับ เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ สามนะครับผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ และถัดมางวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่ก็ได้แปด หนึ่ง สามนะครับแปด หนึ่ง สามผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สาม แปดนะครับ ก็เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับเลขแปด สามตัวนี้มาสองตัวเลยงวดนี้นะครับ ก็ออกสาม แปดนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าก็ได้หก เก้า หนึ่งนะครับหก เก้า หนึ่ง ผลลัพธ์สองตัวล่างและบานงวดนี้ออกหก หนึ่งนะครับ แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับแถมหลักหน่วยมาด้วยก็คือเลขหนึ่งนะครับนะครับ มาติดกันเลยนะครับสามตัวก็มาสองตัวนะครับงวดนี้ก็มาหกหนึ่งนะครับ มาสองตัวเลย แล้วก็ถัดมาถัดมาครับถัดมา ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็ได้ห้าแปดศูนย์ผลลัพธ์สองตัวงวดนี้ออกอยู่ที่สองหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีสองและไม่มีหนึ่งก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ถึงถือว่าหลุดไปนะครับงวดเป็นงวดที่หกนะครับ แล้วงวดที่เจ็ดนะครับ งวดที่เจ็ดก็ได้หกเก้าหนึ่งนะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้หกเก้าหนึ่ง ผลสองตัวล่างรัฐบาลออกอะไรนะครับ ผลก็ออกอะไรนะครับห้าหนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับ ครับ ก็จะมาเข้าอยู่ตัวนี้นะครับเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็มาหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ สถิติเขาเจ็ดงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับเป็นงวดที่แปดนะครับงวดที่แปดว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับจะได้ตัวไหนกัน ได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เจ็ดงวดนะครับหลุดไปงวด นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หลักสิบก็เข้ามาห้างวดแล้วก็หลุดไปงวดแล้วงวดนี้ก็หลุดเข้ามา อยู่หลักหน่วยก็ถือว่ายังผ่านนะครับ แล้วงวดที่แปดนะครับงวดที่แปดจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนัน ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มาตามกันต่อครับสิบล่างสูตรนี้นะครับสิบล่างสูตรนี้งวดนี้จะเดินเข้าเป็นหลักสิบหรือเปล่านะครับ จะเดินเข้ามาเป็นหลักสิบหรือเปล่าหรือว่าจะมาเป็นหลักหน่วย นะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มา คิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ นะครับ เลขท้ายนะครับท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็ท้ายครั้งที่สองครับ อันนี้เลขหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครับ นะครับสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองก็คือสามเจ็ดหกนะครับ สาม เจ็ด หกนะครับ แล้วก็จะมีสอง เก้าแล้วก็เจ็ดนะครับ วันนี้จะได้เด่นตัวไหนครับ ก็จะมีสามตัวนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มาเป็นหลักสิบนะครับ แล้วก็บวกสองคงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ อ่า หก หก บวกเก้า หกบวกเก้าก็จะได้สิบห้านะครับ สิบห้าบวกสองก็จะได้สิบเจ็ดนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขเจ็ดนะครับมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับเจ็ด เจ็ดแล้วก็บวกสามนะครับ เจ็ดบวกสามคงที่ก็จะได้ศูนย์นะครับ เจ็ดบวกสามก็ได้สิบก็ ใช้ตำแหน่งเลขศูนย์หรือว่าตำแหน่งหลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวที่สองนะครับ แล้วก็บวกสองคงที่นะครับสองคงที่ก็ ศูนย์บวกสองก็จะได้ สองนะครับ ก็จะได้สามตัวนะครับได้สามตัวนะครับ นี่ออกห้าหนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับ ครับ เข้าอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะได้เจ็ดศูนย์สองนะครับได้เจ็ดศูนย์สองว่าจะมาตัวไหนกันนะครับผมมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เป็นงวดที่แปดนะครับเจ็ด แล้วก็ศูนย์แล้วก็สอง ได้สามตัวมาตัวหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับ สิบล่างนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับสถิติเขาก็เข้ามา ห้างวดรวดนะครับหลักสิบนะครับ แล้วมางวดที่หกก็ได้หลุดลงนะครับ แล้วมาที่เจ็ดก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับ แล้วงวดที่แปดนะครับจะมาตัวไหนกันนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนกดแชร์ออกไปก็ ให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับก็ขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับตัวเลขก็ได้แล้วนะครับได้เด่นเจ็ดศูนย์สองนะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ตัวเลขก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับที่จะนำไปใช้กันนะครับก็อยู่ที่ตัวท่านและ พี่น้องทุกๆคนนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับอยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะลาเพื่อนๆและพี่น้องกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับลาไปก่อนนะครับ